เพราะว่าพอศุกร์แล้วมันก็เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ไอ้เสาร์อาทิตย์นี่ ถ้า วันศุกร์มันไม่มี เครื่องป้องกันภัย ไอ้เสาร์อาทิตย์นี่มันจะจันไร เสาร์อาทิตย์นี่มันจะทำให้ชีวิตของเราจันไร แล้ววันจันทร์มันมานี่มันจะมาแบบสลงสเลงนะ อันนี้ถ้า ถ้าคิดไปถึงคนต้นคิดนะ ทำไมถึงเอาวันศุกร์ วันอื่นทำไมไม่เอาแต่ว่า ถ้าเข้าใจไอ้สุข เข้าถึงธรรมได้แล้วนี่มันก็ วันไหนๆก็เข้าถึงได้วันไหนๆก็เข้าถึงได้ แล้วก็ มีความสุขที่เข้าถึงใจได้ แต่ให้เข้าใจเจตนาเบื้องต้นกันก่อนว่าที่เอาวันศุกร์นี่ อันนี้ในความคิดพระอาจารย์เองนะ เอาวันศุกร์นี่เพื่อจะได้ไปป้องกันวันเสาร์วันอาทิตย์ และวันจันทร์มันจะได้มา ด้วยความเบิกบานนะด้วยความเบิกบาน เพราะว่าธรรมได้เข้าไป สู่จิตใจแล้ว เข้าไป วันศุกร์นี้เราเข้าถึงธรรมแล้วธรรมได้เข้าไปสู่จิตใจแล้ว เรามีความ สามารถที่จะ ป้องกันภัยให้กับตนเองได้ ธรรมที่เราได้ปฏิบัตินี่ก็จะรักษาเราในช่วงที่วันเสาร์วันอาทิตย์นี่รักษาเราไว้ ไม่ให้เราทะเลถลาย วันจันทร์ก็มาเรียน ด้วย จิตใจที่ชื่นบาน